สวัสดีนะครับ สี่ เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ ผมอยู่ที่นครหลวง Vientiane นะฮะ กลับมาจากซำเหนือ กลับมาจากไปแขวงหัวพันนะฮะ เดือนกว่าๆ ใส่สมบูรณ์เสียงขวางหัวพันนะครับ ทางนี้อยู่บริเวณบ้านโนนสว่างเมืองไซเศรษฐานะครับ จะพาเลาะไปทางซัมเค ดงจองบ้านโซกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกวันนี้ก็กลายเป็นเมืองหมดแล้วนะครับ ทางโซนนี้นะ เป็นเมืองใหญ่ด้วยนะครับ คนอาศัยอยู่หนาแน่นนะครับ บริเวณนี้นะฮะ แต่ก่อนก็คือทุ่งนานะครับ บริเวณนี้ ก็มีคนมาเม้นนะครับ บอกว่า ไม่อยากให้ผมถ่าย Vientiane นะครับ อยากให้ไปถ่ายธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา ทุ่งนาป่าเขาน้ำตกนะครับ เพราะว่า อะไรอ่ะ ในเมืองตึกสูงอะไรอย่างเงี้ย ประเทศไทยมีเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากดูนะครับ ไปถ่ายธรรมชาติคนจะได้ดูเยอะๆจะได้มีเงินเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้นอนโรงแรมหรูๆ กินอาหารดีๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับความหวังดีนะฮะ ทางโซนนี้นี่คือ คนอยู่หนาแน่นนะครับ อันนี้เจมาร์ทนะครับ ผมต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับว่าการที่ผมมาถ่าย Vientiane นั้น ผมไม่ได้ต้องการให้พี่น้องคนไทยดูนะครับ แต่มันก็จะห้ามพี่น้องคนไทยไม่ให้ดูก็ไม่ได้นะครับ และผมคิดว่าคนที่เม้นเขาก็คงจะ ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ที่ผมพูดทีนี้เพราะว่าถ้าคุณต้องการจากได้เงินนะนะฮะ คุณต้องถ่าย Vientiane นะครับ ไม่ใช่ไปถ่าย ต่างแขวงของสปป.laos นะครับ แต่ก็โอเคล่ะคนไม่ได้ทำ YouTube ก็อาจจะไม่รู้นะฮะ คือถ้าผมหวังยอดวิวจากพี่น้องคนไทยนะครับป่านนี้คงผมคงจะเลิกทำ YouTube ไปแล้วล่ะครับเพราะว่า รายได้ของผมคงจะไม่ไม่พอค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ เพราะไปต่างแขวงเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับเมื่อเทียบกับ Vientiane นะฮะ อันนี้จริงๆนะ ลองสังเกตดูสิยูทูบเบอร์ลาวนะครับยูทูบเบอร์ Vientiane ทำไมเขาไม่ค่อยออกไปต่างแขวงนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้เงินเนี่ย ถ้าเอาเงินเป็นตัวตั้งนะก็ให้ถ่ายที่ Vientiane นะครับ แล้วถ้าอยากได้เงินเยอะๆนะครับอย่าไปตั้งเป้าที่คนลาวในกับคนไทยดูนะครับเพราะมันไม่ได้เงินเยอะนะครับ โน่นนะฮะถ่ายให้คนที่อยู่อเมริกาดูด้วยนะฮะ ดังนั้นถ้าผมไม่ได้ไม่ได้ เอฟ ซี ที่ ต่างประเทศดู โอ้ย คงจะเลิกทำ YouTube ไปนานแล้วครับ ที่ผมพูดนี้เพราะว่าผมเองก็จะลดการเดินทางไปต่างแขวงแล้วนะครับเหนื่อยแล้วก็ ไม่คุ้มนะฮะคือไปมาหมดแล้วนะครับในลาวนะครับ ค่าใช้จ่ายเยอะเหนื่อยในการเดินทางด้วยนะครับก็อายุอายุเยอะแล้วนะครับ แถวนี้คือดงจองนะครับมีปตทดงจอง มาถ่าย Vientiane นั้นก็ถ่ายให้พี่น้องคนลาวนะครับที่จากบ้านจากเมืองไปไกลนะครับได้ดูว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้น ผมจึงไม่ได้ต้องการให้พี่น้องคนไทยดูนะครับ เพราะดูยังไงเนี่ยมันก็ยัง มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจหรอกครับเพราะว่าที่ไทยเนี่ยมันพัฒนาไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะมันมีหมดแล้วตึกสูง อะไรอย่างนี้เนาะ ดังนั้นบางทีเวลาผมไปถ่ายอะไรแล้วผม พูดโอ้ยพูดแบบดูเหมือนกับตื่นเต้น พี่น้องคนไทยก็อาจจะบอกว่าอะไรของมึงวะ มึงอวยอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็คือนั่นคือมุมมองของพี่น้องคนไทยนะครับแต่ถ้าเป็นพี่น้องคนลาวนี่เขาจะรู้ว่าบริเวณนี้แต่ก่อนเนี่ย ย้อนกลับไป เจ็ดแปด ปีเนี่ย มันคือทุ่งนานะครับ ทุกวันนี้มันกลายเป็นเมืองเนี่ย เออมันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายผมก็อยากจะถ่าย ผมก็อยากดูเองนั่นแหละครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายแค่ไหนแล้วก็ถ่ายให้กับพี่น้อง คนลาวที่เขาสนใจอยากดูนะครับ แล้วก็พี่น้องคนไทยที่เขาอยากดูนะครับ แต่ถ้าจะให้มันแบบเพศแบบว่าโอ้ยอลังการงานสร้างมันสู้ประเทศไทยไม่ได้หรอกครับสู้กรุงเทพกรุงไทยปริมณฑลไม่ได้หรอกครับ เนาะ โอ้นี่อะไรเนี่ย โรงหมอ บี แอล แอล พื้นที่ก่อสร้างเยอะนะครับนครหลวงเวียงจันทน์บอกเลยนะครับ ในแต่ละปีนี้พื้นที่หดหายไปเยอะมากนะครับ ประชากรขยายตัว ปีหนึ่งน่าจะหลายหมื่นคนนะครับประชากรเพิ่มขึ้นนะฮะ มันอยู่ในช่วงภาวะที่เรียกว่าการเติบโตแบบ ก้าวกระโดดนะครับ ดังนั้นสิ่งปลูกสร้างมันจึงเยอะนะฮะ ผมจึงอาศัยช่วงเวลานี้แหละครับถ่าย บรรยากาศ ทั่วนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ให้คนที่สนใจได้ดูนะฮะ ตรงนี้คือเมืองไซเศรษฐาตรงไปก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษกรมรวม ไซเศรษฐานะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยถนนเส้นนี้นี่ก็โอ้ อาคารร้านค้าเกิดขึ้นแน่นยาวไปจนถึงเกือบเขตเศรษฐกิจพิเศษนั่นแหละครับ บ้านเรือนผู้คนเยอะเลยนะครับรถราเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีโรงงานอุตสาหกรรมมาทยอย ตั้งใหม่สร้างใหม่ เยอะนะครับ อย่างเมื่อไม่นานมานี้ก็เป็นกลุ่มทุนจากประเทศไทยนะครับสร้าง โรงงานอาหารสัตว์ นะฮะขนาดใหญ่เลย ในนามเบทาโกรนะครับ เบทาโกรนี่เขาก็มาลงทุนที่ลาวนานแล้วนะครับ
ในวันที่ สาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า
ฟาร์มหมู
เจ็ดเมษายนสองพันยี่สิบห้า
นะครับฟาร์มไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่แถวบ้านให้แล้วมั้ง แถวไหนล่ะ แถวเมืองไซธานีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นด่านด่านซ้างมีไซนะครับ นะฮะ แล้วเมื่อมันมีโรงงานอาหารสัตว์ ก็แน่นอนอนาคตก็อาจจะมีโรงงานแปรรูป
เริ่มแต่เวลา แปดโมงสามสิบ
เนื้อสัตว์นะครับ ก็คือโรงงานอาหารนั่นแหละครับ
ถึงเวลาสิบสองโมง ตอนบ่าย
ของเครือเบทาโกรนะครับ
เริ่มแต่เวลา
อันนี้น่าสนใจนะครับ
ในการจัดประกวดองค์การศึกษาของ
วัตถุดิบเนี่ยหาง่ายกว่าภาคอีสานของไทยเลย ข้าวโพดปักสาลีเนี่ยที่ลาวนี่นะครับ แขวงเชียงขวางนี่เยอะเลยนะบริคำไซอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แขวงเวียงจันทน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อดีตคือทุ่งนานะครับ ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนะฮะ อาคารร้านค้าเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แต่มันก็จะมีโซนทุ่งนาอยู่แล้วเนี่ย ทางนี้นะครับทางซ้ายนี่นะครับ ขวามือน่าจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ เลควิว กอล์ฟคลับนะครับ คูเมือง ทางโซนนี้ทำนาแซงได้นะครับแต่ว่า จะอีก ผมว่าอีกไม่นานก็น่าจะแบบ อีกไม่นานก็น่าจะ หมดแล้วนะครับทุ่งนานะครับ ไม่เหลือแล้วล่ะครับ เอาก็คอมเมนต์ว่าบ้านหลังใหญ่ๆโตๆเนี่ยอย่าถ่ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ประเทศไทยมีเยอะแล้วนะฮะ ผมต้องอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ ให้พี่น้องคนไทยดูนะครับ ผมถ่ายพี่น้องคนลาวที่อยู่ต่างประเทศดูนะครับ ให้เขาได้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ย บริเวณนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องคนไทย อยากดูอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ก็ดูได้นะครับ เป็นอย่างที่เราคิดไหมประเทศลาว Vientiane นะ สภาพบ้านเมืองเขาเนี่ย เป็นอย่างที่เราจินตนาการไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุ่งนานะครับ ทุ่งนา Vientiane ว่า สภาพทุ่งนา Vientiane เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้แยกบ้านโซกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวซ้ายไป นะสภาพบ้านโซกน้อยนะครับถนนเพิ่งจะทำ ทางเบตงหรือคอนกรีตเสร็จนะครับ ผมมาคราวแล้วนี่ยังไม่เสร็จอยู่เลย ยังทำอยู่แต่ยังไม่ยังไม่เสร็จดีนะฮะเนี่ย วัดบ้านโซกน้อย ยังไม่เสร็จนะครับ โรงเรียน เด็กๆเขา กำลังจะเลิกเรียนนะครับ โอ้โรงเรียนเนี้ยนักเรียนเยอะนะเนี่ย นักเรียนเยอะเลยนะครับ เล่นเล่นกล้องเล่นกล้องนางแล้วนะ <laughs> เล่นกล้อง นางเล่นกล้องนะครับ ดูนะครับ พอถนนดีๆนะครับถนนเสร็จเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันชวนจินตนาการนะครับดังนั้น ที่ Vientiane มันมีอะไรที่ แปลกในความคิดของผมนะ พอถนนแบบดีๆเกิดขึ้นนี่นะครับโอ้โหไม่รู้เอาเงินมาจากไหนกันนะสร้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไป เลาะทางทุ่งนาก่อนนะฮะเข้าไปในห้องก่อนนะฮะ อันนี้ถนนสายหลักนะครับเดี๋ยวพาไปในทุ่งนานะครับไปดูว่ามัน เป็นอย่างไรนะครับทุ่งนาบ้านโซกนะฮะ อ่ะเอาไปห้องนี้แล้วกันครับ ผมก็ยังไม่เคยมานะ มาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ บ้านโซก เมืองไซเสถานะครับ อ่ะดูนะครับ ถ่ายให้ดู เรากำลังสร้างเฮือนกัน เยอะเลยครับ ดู มาดูว่าบ้านของพี่น้องคนลาวเนี่ยเขาเป็นอย่างที่จินตนาการไว้ไหมนะครับ ในปัจจุบันนะ ที่บอกว่าลาวจะล้มละลายลาวใกล้จะล้มละลายแล้วคนลาวจะอดตายแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ มาดูนะครับ ไอ้ที่เห็นเห็นนี้เนี่ยเขาสร้างด้วยเงินสดทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นที่ดินจัดสรรเนาะ เห็นไหมฮะ โอ้หลังงามๆเลยเนี่ย บ้านโซกนะครับ สร้างได้เงินสดนะครับแต่ราคาหลังละสามสี่ล้านหลังละห้าหกล้านหลังละสิบล้านยี่สิบล้านก็ สร้างได้เงินสดนะครับ โอ้ ใส่งาน สบายดี เดี๋ยวพาทางนี้บ้างครับ พามาดูทางนี้บ้างครับ โอ้นั่นก็กำลังสร้าง กำลังสร้างโน่นนะ กลางทุ่งนามีคฤหาสน์ครับมาทางนี้บ้างครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ อ่ะ พื้นที่แบบนี้นะฮะมีเต็มนครหลวง Vientiane เลยนะครับในการปลูกสร้างบ้านนะครับ เต็มเลยนะฮะมันไม่ใช่หลักพันหลังนะผมว่ามันเป็นเป็นเป็นหมื่นหมื่นหลังแล้วนะดูแล้วนะ มันเยอะเกินนะครับ อ่ะไปต่อนะครับโอ้พอถนนดีแล้วก็ สร้างเฮือนแข่งกันแล้วครับ ดูนะครับบ้านโซกน้อยแล้วเนี่ย ดูสภาพบ้านเรือนนะครับถนนหนทางดีแล้วนะครับ สร้างเฮือนแข่งกันครับ แล้วเป็นอย่างนี้ทั่วนครหลวง Vientiane เนี่ยจะไปเมืองไซธานีไปเมือง เอ่อ หาดทรายฟอง นาทรายทอง สีโคตะบอง ศรีสัตนาคเหมือนกันหมดเลยครับสร้างเฮือนแข่งกันนะครับ อยู่กลางทุ่งนามีคฤหาสน์นะ ดูนะฮะ ประเทศที่คนเขาห่วงว่าจะล้มละลายแล้วคนลาวจะอดตายแล้วนะ อันนี้แค่หมู่บ้านเดียวนะครับ มันเป็นแบบนี้เป็นหลายร้อยหมู่บ้านนะครับในนครหลวง Vientiane ที่แบบว่า สร้างเฮือนแข่งกันแบบนี้นะครับ อ่ะ โอ้นี่ก็ถม โซกน้อยก็ไปโซกใหญ่ครับเดี๋ยวดูโซกใหญ่ดิ ไอ้โซกน้อยถือว่ายังเด็กๆนะครับยังมีที่อลังกว่านี้นะฮะ เนี่ย เขาถมหมดแล้วนะครับสักหน่อยหนึ่งก็ถมหมดนะครับที่ดินเนี่ยนะครับ ทุ่งนาก็หายไปนะครับก็เป็นป่าคอนกรีตเข้ามาแทนนะครับก็เป็นไปตามยุคสมัยนะครับ นี่นะฮะ เพิ่งจะสร้างใหม่ๆนั้นเลยนะครับเนี่ย ก็ นี่ก็กำลังสร้าง นั่นก็เพิ่งสร้างเสร็จครับ เดี๋ยว ก็กำลังสร้าง เดี๋ยวออกไปตรง อะไรล่ะ เอ๊ะตรงไปนี่ไปอะไรเนี่ยจะไปทางนี้ก่อนครับ ต้องระวังสี่แยกวัดใจ เดี๋ยวเข้าไปทางนี้สิ เห็นไหมฮะกำลังสร้างใหม่ๆกันเพียบเลย อันนี้ถมไว้หมดแล้ว เขาบอกคนลาวจะ ใกล้จะตายกันหมดแล้วนะครับสื่อเพราะว่านะครับ แต่ คนลาวกำลังสร้างเงินแข่งกันครับ คนลาวที่ Vientiane นะครับ อาจจะไม่ลาวทั้งประเทศนะครับ เอ๊ะผมกลับมาทางเดิมเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ครับไม่ได้กลับมาทางเดิม สุกไง <laughs> โอเคน่าจะมาถูกทางแล้วจะพาออกไปทาง ถนนสี่ร้อยห้าสิบปีนะครับ เราจะข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้แล้วก็มีตึก น่าจะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์นะฮะ อันนี้ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับขนาดใหญ่นะครับสุวรรณีนะฮะ